สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับผมครับบ่าวโจ๊กตามฮอยอีสานครับมื้อนี้นะครับเฮาสิมาพูดถึงห้าวิญญาณของชาวอีสานเฮานะครับเนาะ ห้าวิญญาณประกอบด้วยหยังครับ 1. ข้าวเหนียว ลาบ ส้มตำ หมอลำปลาแดก นะครับ ทั้งห้าอย่างนี้นะครับ มีความสำคัญกับชาวอีสานเฮานะครับเนาะมื้อนี้สิเว้าเรื่องข้าวเหนียวนะครับเนาะ ข้าวเหนียวนะครับมีลักษณะเด่นก็คือเหนียวติดกันนะครับเวลาที่เม็ดข้าวสุกแล้วนะครับสามารถปลูกได้ทั้งภาคอีสานของประเทศไทยนะครับแล้วก็ทั้งพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนำนะครับเนาะข้าวเหนียวนะครับเป็นที่นิยมบริโภคกันกว้างขวางในประเทศไทยครับซุมื้อนี้ทุกพื้นที่ก็กินข้าวเหนียวกันและเป็นอาหารหลักของประชากรภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคเหนือนอกจากนี้ยังบริโภคแล้วก็ยังนำมาเฮ็ดเป็นวัตถุดิบนะครับผสมสุราพื้นบ้านนะครับอย่างเช่นเฮ็ดแป้งข้าวเหนียวนะครับเพื่อเป็นอุตสาหกรรมอาหารและก็ขนมขบเคี้ยวนะครับข้าวเหนียวมีอยู่2สีนะครับมีสีขาวกับสีดำสีดำบ้านเฮาก็จะเอิ้นว่าข้าวก่ำนะครับคือตัวข้าวก่ำนี่นะครับก็สิมีสารอาหารที่มีประโยชน์หลายกว่าข้าวเหนียวขาวๆนะครับเพราะว่าสิมีสาร OPC นะครับมีสรรพคุณก็คือซอยชะลอการแก่กว่าวัยนะครับและก็การเสื่อมถอยของร่างกายโดยสาร OPC นี่ที่พบในข้าวเหนียวดำเป็นสารชนิดเดียวกับสารที่สกัดได้จากองุ่นดำหรือว่าองุ่นแดงนะครับเปลือกสนที่เขามักเอามาเฮ็ดยากันนั่นล่ะครับผม ข้าวเหนียวมีหลายสายพันธุ์ครับในประเทศไทยอย่างเช่นข้าวเหนียวเขียวงูข้าวเหนียวสันป่าตองข้าวเหนียวเหล้าแตกนะครับ ข้าวเหนียวแลกหลานข้าวเหนียวแดงใหญ่ข้าวก่ำล้านนาข้าวลืมผัวต่อมานะครับเป็นคำถามที่คนมักถามเกี่ยวกับข้าวเหนียวนะครับว่าเป็นมาจังใดจังใดนะครับเนาะข้อแรกที่ถามว่าเป็นหยังข้าวเหนียวจะค่อยเหนียวนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวสิมีสารอะมิโลเพกตินนะครับที่เป็นสาเหตุที่ให้ข้าวเหนียวมันเกาะโตกันนะครับเวลาที่เราปั้นเป็นก้อนหรือว่าเวลาเราหยำนะครับสิแตกต่างจากข้าวเจ้าข้าวเจ้าสิมีตัวนี้น้อยน้อยมากนะครับเนาะข้าวเหนียวนะครับที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับที่ปลูกแล้วก็ที่ ค้นพบกันส่วนใหญ่จะมีหลักๆก็มี3สายพันธุ์นะครับมาจาก3ประเทศนะครับก็คือประเทศอินเดียประเทศชวาประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าทางศูนย์วิจัยข้าวไทยนี่แนะนำให้ปลูกก็มีแค่17สายพันธุ์นะครับเนาะที่นี่นะครับอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามว่าข้าวเหนียวมีโปรตีนมากกว่าข้าวเจ้าแม่นบ่นะครับก็ตอบได้เลยว่าบ่นะครับข้าวเหนียวนะครับและก็ข้าวเจ้าแต่ละ1เม็ดนะครับสิมีโปรตีนอยู่ภายในข้าวนี่ประมาณ 6-8% นะครับ แต่อาจจะมีบางสายพันธุ์นะครับที่มีโปรตีนสูงถึง 11% นะครับแต่ว่าความมากในพิเศษตรงนี้นะครับที่ขึ้นอยู่กับสีข้าวนะครับถ้าเฮายิ่งฟอกขาวแห่งใดนะครับเปอร์เซ็นต์โปรตีนก็แห่งน้อยนะครับถ้าเม็ดขาวเป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำตาลจังซี่นี่โปรตีนก็สิสูงหลายกว่าเม็ดสีขาวอยู่แล้วนะครับเนาะ อีกข้อนึงนะครับ ข้อนี้ได้ยินมาโดนแล้วนะครับ ว่ากินข้าวเหนียวแล้วสิมีผลต่อคนที่เป็นโรคเบาหวานจริงบ่นะครับ คาร์โบไฮเดรตนั่นนะครับ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ นักโภชนาการก็ได้กำหนดดัชนีค่าน้ำตาลไว้ และก็เสนอแนะว่าบ่ควรรับประทานอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงกว่า 70% นะครับ ในข้าวเจ้านะครับ สิมีดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ 71% ข้าวเหนียว 75% จัดว่าสูงพอๆกันนะครับ คือมันก็สูงด้วยกันทั้งคู่นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าสิให้ดีนะครับ ก็แนะนำให้กินเป็นข้าวกล้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวกล้องของข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้านะครับ เพราะว่าดัชนีน้ำตาลนี่สิต่ำกว่าข้าวที่ขัดสีครับ ต่อมาเราสิกล่าวถึงข้อดีของข้าวเหนียวนะครับเนาะ สารสำคัญในข้าวเหนียวก็มีธาตุเหล็ก กรดโฟลิก มีสรรพคุณสร้างเม็ดเลือดนะครับ เฮ็ดให้เม็ดเลือดสมบูรณ์ นอกจากนี้ข้าวเหนียวก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินอี สรรพคุณก็คือช่วยให้ป้องกันหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ ป้องกันปัญหาวุ้นในตาเสื่อมนะครับ และก็การนำข้าวเหนียวดำนะครับ ไปเฮ็ดเป็นข้าวหมากก็สิเฮ็ดให้ได้วิตามิน B12 นะครับ ช่วยป้องกันบ่ให้เป็นโรคโลหิตจางนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การนำข้าวเหนียวนะครับ ไปเฮ็ดเป็นของหวาน อย่างเช่นเอาไปมูนใส่กับน้ำกะทินะครับ น้ำกะทิก็สิช่วยสกัดวิตามินออกมาให้ได้หลายขึ้นนะครับ แต่ว่าก็บ่ควรรับประทานเป็นจำนวนมากนะครับ ที่ว่าสิเฮ็ดให้เฮาอ้วน และก็มีน้ำตาลในเม็ดเลือดหลายเกินไปนะครับ มีข้อดีและก็ต้องมีข้อเสียนะครับเนาะ ข้าวเหนียวนะครับ ให้พลังงานสูง ก็เฮ็ดให้สารอนุมูลอิสระนี่สูงตามไปด้วยนะครับ เมื่อกินเข้าไปหลายๆแล้วนะครับ ก็สิเฮ็ดให้เฮานี่ง่วงนอน นอกจากนี้ข้าวเหนียวนะครับ ยังมีสารกลูเตนนะครับ ซึ่งเป็นสารที่เฮ็ดให้เกิดความเหนียวหนืด เฮ็ดให้เกิดการแพ้สำหรับกรณีบางคนที่มีการแพ้ของสารตัวนี้นะครับ ในกรณีผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็เด็กนะครับ อาจสิเกิดเฮ็ดให้ติดคอนะครับ อุดตันในลำไส้นะครับ เฮ็ดให้ท้องอืด คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะครับ ก็ควรบริโภคในจำนวนที่น้อยนะครับ หรือว่าโรคเบาหวานนะครับ ก็ควรบริโภคในปริมาณที่น้อยนะครับ ถ้าสิให้ดีก็ควรเน้นไปเป็นพวกข้าวดำข้าวก่ำนั่นแหละครับผม สิดีกว่านะครับ เพราะว่าข้าวพวกนี้นะครับ สิเคี้ยวละเอียดง่าย และก็มีประโยชน์มาก ถ้าสิให้ดีการกินข้าวเหนียวนะครับ ควรกินตอนเช้าตอนเที่ยงนะครับ มื้อตอนแลงนี่เว้นนะครับ เพราะว่าสิเฮ็ดให้อ้วนว่าทั่วไป ครับ เป็นจั่งใดครับ ตรงกับที่พี่น้องคิดไว้บ่นะครับ ก็คือถ้าเป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็ว่าสิเฮ็ดให้มันครบทั้งห้าวิญญาณนะครับเนาะ ถ้าคลิปนี้นะครับได้รับความสนใจนะครับ ก็อาจสิมีคลิป 2 คลิป 3 คลิป 4 คลิป 5 ตามมานะครับเนาะ เกี่ยวกับวิญญาณทั้งห้าของเฮานะครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นจั่งใดนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้คือเก่านะครับเนาะ หรือว่าพี่น้องท่านใดเข้ามาใหม่นะครับ ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยครับเด้อ เอาละครับ เว้าหลายยายห่างครับ มื้อนี้เฮาต้องอำลาพาจากกันไปแล้วนะครับ สุดท้ายก็ต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยครับ ขอให้พี่ให้น้องเดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ